แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีความขมบ้างเนาะขมนิดหน่อย ขมนิดหน่อย <laughs> ขอบคุณนะคะคุณเสรีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะจวนอ๋อง ว่าไงนะ ไลฟ์สดจบได้กินของอร่อยเลยครับอ๋อใช่ใช่รอนะคะรอนะคะจอดไว้จอดฟังไว้ค่ะจอดฟังไว้ค่ะ ป้าโดมป้าโดมนอนฟังได้นะคะป้าโดมแว้นได้นะคะท่านหมื่นเตรียมตัวได้เลยนะคะ ใส่ไปทุกอย่างโรด ใช่ไหม ใส่ไปทุกอย่างโรดใช่ไหม อืม นี่ ปิดฝาไว้ก่อนปิดฝาไว้ก่อน ให้เขาเรียกอะไรนะตุ๋นไปเรื่อยๆให้มะระมันนิ่มตั้งหน่อยนึงเดี๋ยวเราค่อย ค่อยกลับนะคะค่อยพลิก ตอนนี้มาทำอันนี้กันก่อนนะคะซุปหน่อไม้ <laughs> เมนูหลายอย่างมากเลยนะคะ ซุปหน่อไม้เนี่ยมีสี่อันนะ แต่ว่าจะทำไม่หมดหรอกทำแค่แค่จานเดียวอะแค่เดี๋ยวกินไม่หมดเนาะ นี่ เอาแต่อ่อนๆเนาะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะใช้สักกี่อันนะโอ้ข้าวคั่วยังไม่ได้ตำเลยข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ยังไม่ได้ตำโอ้ยเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะเรามากรีด เกียนนะเกียนนะเกียน เกียนซุปหน่อไม้อะนะ แต่บ้านเก๋ ไม่มีนี่เนี่ยเออใช้นี่ก็ได้นะ ใช้ช้อนส้อมนี่แหละ บางคนเขาใช้อะไรนะ ใช้ไม้เมื่อกี้นะไม้จิ้มฟัน เอาอันนี้แหละง่ายดี ใหญ่ด้วยใหญ่ดี กรีดทีนะมันกรีดทีแล้วมันแบบว่า อะไรนะ ขาดเลยอ่ะมัน มันใหญ่อ่ะ ใช่ไหมท่านหมื่นเขาทำกันอย่างนี้ไหม ซุปหน่อไม้ อันมันแก่แล้วไม่เอาอ่ะอันแข็งๆเนี่ย โอ้ยเดือดแล้วเดือดแล้ว ตัดตรงนี้เลย ตัดแล้วก็บีบีบี มันใหญ่เนาะ ซุปหน่อไม้ใครกินเป็นบ้าง <laughs> ยกมือขึ้น น้องเอสหลับแล้วเหรอ น้องเอส ท่านหมื่นเตรียมตัวขึ้นได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอพี่เก๋ โอ้ยหนูไม่รออยู่แล้วพี่เก๋ พี่เก๋นานใช่ไหม หนูไม่รอพี่เก๋อยู่แล้ว เดี๋ยวเอาเอาหมดเลยดีกว่า แต่ว่ามันไม่เอาแต่อ่อนๆไง ไอ้ตรงนี้มันแข็ง เดี๋ยวเอาไว้กินจิ้มน้ำพริกอีก ตรงขั้วข้างบนเนี่ย เนี่ย นี่ก็เยอะนะเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวไว้ไว้กินกับอะไรนะ น้ำพริก น้ำพริกผัก ขอบคุณหลายๆ โอ้ยเดือดละ เดือดละ นี่นะคะ โอ้ยความร้อนเข้าหน้าเรา ความร้อนเข้าหน้าเราเลย นี่ กลับข้างนะคะ กลับข้าง อืม เดือดเลยเดือด ขอชิมหน่อยนะคะ ขอชิม เมนูนี้เราทำใส่บาตรด้วยนะคะ อืม อร่อย อร่อย จริงไม่ต้องใส่นี่แล้วนะ น้ำตาลไม่ใส่ละ เพราะว่ามันรสชาติมันโอเคอะ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆไว้ก่อนนะคะ